พามารู้จักโรงเรียนสอนโดรนที่เรียกว่าดีเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ สวัสดีครับพี่แอด
สวัสดีครับ
ครับผมอยากให้พี่แอดแนะนำ PDRC นิดหนึ่งครับ คืออะไรและเป็นยังไงมาบ้างครับ
เราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นโรงเรียนฝึกอบรมการบินโดรนเพื่อเสริมสร้างหรือสร้างมาตรฐานวิชาชีพนะครับในการบินโดรนในอนาคตนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ PDRC ก็กำลังดำเนินเรื่องเพื่อขอการรับรอง เป็นโรงเรียนการบินที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับ
อืม ก็คือพูดง่ายๆว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมีมาตรฐานแน่นอน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เมื่อกี้พี่แอดบอกว่าเรื่องของการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นคนที่มาบินโดรนเนี่ยไม่ใช่แค่เรียนกลับไปแล้วบินโดรนได้แค่นั้นจบ
ใช่ครับ ใช่ครับเรามุ่งอยู่
ครับ
2 อย่างครับ บินให้ถูกตามกฎหมายนะครับ
อา
แล้วก็มาตรฐานวิชาชีพครับ
และตอนนี้เนี่ย PDRC มีหลักสูตรอะไรที่เปิดสอนแล้วบ้างครับ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด 19 หลักสูตรนะครับเยอะมากใช่ครับ
<chuckles> เยอะมากเยอะมากครับ
เยอะมากเอาหลักๆเลยก็คือเราแบ่งเป็น 5 หลักสูตรก็คือ 1 เริ่มตั้งแต่หลักสูตรพื้นฐาน
ครับผม อา
หลักสูตรระดับมืออาชีพ
ครับ
อันที่ 3 เป็นหลักสูตรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับก็คือเป็น specialist ใช่ครับเป็น
อืมเป็น Specialist แล้ว ครับ
license ก็คือหลักสูตรที่ต้องได้รับการรับรองหรือใบอนุญาต
อืม
ในการปล่อยอากาศยานหรือใบขับขี่แล้วกันครับใช้คำนั้นและสุดท้ายครับก็คือหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรผู้ตรวจก็เรียกว่า
ครับผม อา
certificate นะครับมี 5 หมวด
ครับ มี5หมวดนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เริ่มจากศูนย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็มาเรียนที่นี่ได้หรือว่าคุณจะมีความชำนาญอยู่แล้วต้องการ
ใช่ครับ
Certify
ครับ
นะฮะต้องการ
ใช่
License เองเนี่ยก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้เห็นมีหลักสูตรเรื่องของการทำโมเดล3มิติด้วยเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ หลักสูตร3มิติก็คือมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสร้างรูปแบบของการขึ้นเป็นโมเดล3มิติของอาคารสิ่งปลูกสร้าง
ครับ อืม
สถานที่ต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้โดรนเนี่ยในการขึ้นรูปเป็น3มิติ
ครับ
เพื่อลดเวลาอย่างบางครั้งในอดีตเนี่ยการขึ้นรูปโมเดล3มิติอาคารหรือสถานที่บางที่เนี่ยเราใช้เวลานานมาก
ครับ ครับ ครับ
แต่โดรนเนี่ยอย่างพื้นที่ขนาดสักประมาณ1ไร่หรืออาคารประมาณขนาด1ไร่เนี่ยเราใช้เวลาบินประมาณ10นาทีครับ process ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วแล้วโมเดล3มิติออกมา
ใช่ ได้โมเดล3มิติขึ้นรูปมาแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็นอกจากเรื่องของการทำโมเดลแล้วเนี่ยก็มีในเรื่องของการใช้กล้อง Thermal
ใช่ครับ มีกล้อง thermal ซึ่งเราก็ถือว่าเป็น
ครับ
the best ในประเทศไทยเหมือนกัน
ครับผม
นะครับที่เราฝึกอบรมเพื่อให้ผู้ที่บินโดรนเนี่ยใช้กล้อง thermal อย่างถูกต้องตามหลักวิธีและตามหลักสากลในการตีความหมายภาพนะครับทำความเข้าใจในการบิน
อืม ครับผมตัวกล้อง Thermal เองเนี่ยเหมาะกับใครบ้างใครที่ควรจะใช้กล้อง Thermal บ้าง
จริงๆ แล้วครับคนที่เข้ามาเรียนนะครับ ก็มีทั้งหน่วยงานภาครัฐ งาน Search and Rescue Inspection
ครับผม
ในเรื่องของ Energy นะครับ ในพวก Oil and Gas
พวก โซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้
โซลาร์เซลล์ด้วยครับ เป็นตลาด
ครับ
Energy ครับ ที่ต้องใช้กล้อง
นะฮะ
thermal ในการหาจุดร้อนจุดที่มีปัญหาเสี่ยงเพลิงไหม้อย่างเงี้ยครับ
ใช่ ครับก็ต้องบอกว่าเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะตอนนี้เองเนี่ยโซลาร์เซลล์กำลังมาทีนี้ครับใครบ้างที่เข้ามาเรียนที่นี่ได้ครับ
ครับ จริง ๆ คือทุกคนนะครับถ้าตามกฎหมายคือ
ครับ
18 ขึ้นไปหรือ 20 ขึ้นไปนะครับ
อา ใครที่สนใจเรื่องของตัวโดรนนะครับอยากให้มานะครับ PDRC อยู่ที่พัทยานะครับมาไม่ยากนะครับก็ถ้าแวะมาที่พัทยาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่ครับ
ครับ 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 ครับ